ฉันเลยจะดูกินของฉันหมับๆนั่นน่ะ อย่าให้มันย่อยกินก็กลางโอ้โห คนอื่นเขาจะกินยังไงน้องอ๊อด กินก็กินให้มันเรียบร้อยจะกลางอย่างนี้ทำไมเนี่ย
<laughs>
น้องอ๊อดกินน่ะดู ก็กินแบบให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ไปเลย
น่ารัก น่ารักจังเลยทั้งสองท่าน
อ่ะ
หอมแก้มโอน300โอ้ยบ่เอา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 
โอ้บ้าใหญ่
บ่เอา
เป็นอะไรนี่น่ะ
ไหนบอกว่าบ่กินเผ็ดคู่เตน
ฉันกินตรงไหนก็เห็นฉันกินนี่เนี่ยฉันสั่งกินแต่ข้าวเหนียวนี่น่ะ
อันนี้เป็นสองฟังพี่น้อง
เนี่ยฝั่งฉันพริกติดโคก
ก็เสือครูบอกคุณแม่
อ้าวน้องอ้อยไม่พอใจเนี่ย ทำไมทำหน้าแบบนั้น
เอาดูเฮ็ดได้ตั้งไหน
หนูเฮ็ดหน้าบ่
<laughs> เป็นหนาจังไหนหนาบ่พอใจเขาเฮ็ดจังไหน
เฮ็ดแบบเนี่ย
แล้วไปอย่างหนูคือจะบ่พอใจ
ก็หนูพูดว่าเสื้อคู่นี่ หนูทำไมโอ้ยเสื้อคู่ครับเสื้อคู่อันนี้
<laughs>
โอ้ยต้องเสื้อคู่เลยนี่ว่ะมันพอใจปะล่ะแล้วกินข้าวเหนียวเล่นจนจะหมดห่อ บอของใครของมัน
ก๋วยเตี๋ยวตำบักฮุงไว้ใจช่องนี้เมียน เมียน
พี่น้องถามก่อนดู
อุ้ยเสือคู่เหรอ อันเนี้ย เตรียมไว้แล้วเด้พี่น้องแต่ว่าเราใส่มาซ้นแหม
เอาเป็นอย่างน้องออสคือบ่เปลี่ยนพี่แตนเป็นมาบ้านน้องออสเห็นพี่แตนใส่ตัวนี้มาคือบ่เปลี่ยนเอาใครผิด เอาทุกคนตัดสิน ใจตรงกันก็ว่ามาเถอะ
<laughs>
ดีครับ ชายหญิงห้ามไปสันเขื่อน
มันเนี่ยเป็นข่าวอยู่
แม่แต่ว่าตอนแรกมาสองคนอยู่ค่ะน้องอายกลัวว่าจะมีข่าวก็เลยตามมากลัวพี่แตนจะเสียหาย
เออ แหนมบดี
ขอติดตามนะคะขอบคุณค่ะติดตามในช่องคุณแตนด้วยเด้อค่ะคุณแตนพัก
พักก่อน
พี่แตนคว่ำเลยอุ้ยเขาจะด่ายิกเลยค่ะกลัว
เอา
แดดแรงหน้าคุณแตนหน้าแล้วคุณแตนแดด
<laughs>
แงงแงงหนา
เออ
งอแองงอแงง
ใช่แดดเงี้ยงหนา
แดดตรงหนาเนี่ยเนาะ หน้าโดนแดด
คืนบางแงง
ใครจะก็มันสะดุดนู่นสะดุดนี่ใครจะไปตั้งใจทำของเสียหายขนาดนั้นโอ้เลยไม่เข้าใจอะไรสักนิดอยู่กันมากี่ปีแล้วน้องอ๊อดจะครบ2 ปี
วีมาว่าอยู่กันมาเขาจะเข้าใจผิดว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันอีกละ
2-3 วันนี่ พี่แตนเปิดมาเจอขอบคุณค่ะครูแตนอย่าซีดเด้อ
สิ
สลัด โอ้ ไม่สลัดดอกจ้ะวันนี้ ครูปุ๋มที่ปรึกษาเก่าผมครับครูอ๊อด
ท้าวสุระจังซั่น ท้าวสุระ
ครูบุ๋ม
ไปเป็น 6/3
อ อี คอ อีก โอ้ย ครูแตนสวยจ้า ขอบคุณค่ะ กินพริกเปล่าโชว์หน่อย กินเถอะน้องอ๊อด แดดแยงหน้าครูแตน อ๋อ อ่านของหนูด้วยจ้า เป็นแม่ลูกกันใช่ไหม เอา บอจ้ะ ดูดีๆ ดูดีๆ กินให้ดูสักคำที่น้องอ๊อดกินเถอะ ครูแตนจะใช้สิทธิ์ลา 3 เดือนหรือยังครับ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ใกล้เข้ามาอีกนิด
พร้อมไหมท้าวสุระ ขอบคุณค่ะ ติดครูอ๊อดกับครูพี่แตนเจอเรื่องเครียดๆ เปิดมาคลายเครียดเลยค่ะ ครู
ขอบคุณครับ
เป็นครูปุ๊ก ครูปุ๊ก จักเราอยู่ใส เป็นแฟนกันเหรอคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะ อย่าใช้คำว่าแฟน อย่าใช้คำว่ากิ๊ก เราให้ดูกันไปเรื่อยๆ จ้ะ มัน
<laughs>